หมา นี่จ้า หมาหนีน้ำท่วมขึ้นบนกำแพง <chuckles> อืม สไปซ์ เออ สไปซ์ โอ้โห นี่ น้ำทะเลขึ้น น้ำทะเลขึ้นหนุนสูงค่ะ น้ำท่วมจ้า มันดูบรรยากาศเนาะ ช่วยกันดูหน่อยเร็ว ช่วยกันดูหน่อยค่ะ นี่ก็ขึ้นประมาณเนี้ย ปีนี้น้ำเยอะ เยอะ เยอะกว่าทุกปี เข้ามาในหมู่บ้านเลยค่ะ อืม เข้ามาในหมู่บ้าน เนี่ย รถก็จะจอดอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วถนนหน้าในซอยก็จะหน้ากว้างอยู่นะ เนี่ย จอดคู่กันอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เออ ทุกตอกทอกซอย ทุกตอกทุกซอยเลยนะ ท่วมไปหมดเลย ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงค่ะนะ อันนี้เดือนมีนาแล้วจริงๆแล้วมันจะไม่มีน้ำเลยนะ น้ำ น้ำก็จะไม่มีแล้วนะ แต่ปีนี้มาเยอะมานานด้วย หมู่บ้านเอื้ออาทรบางแก้วค่ะ โอ้โอ้ยโอ้ยฝั่ง ฝั่งทะเลดอนหอยหลอดเนาะ แม่กลองสมุทรสงครามค่ะ คนที่นี่ก็จะชินแล้วแหละ กับน้ำทะเลหนุนขึ้นสูง น้ำทะเลหลาก แต่มันก็ประมาณไม่น่าจะเกินเที่ยงนะ มันก็จะลงค่ะ มันไม่ท่วมขังไง แต่โชคดีที่มันจะไม่ท่วมขัง อืม นะ จะขายบ้านย้ายหนีกันหมดแล้วแหละ เขาเบื่อ บางคนเขาก็เบื่อไง เขาก็เบื่อ แต่เขาว่าวันนี้จะมีพายุค่ะ อะไรล่ะลูก เนี่ยหมู่บ้านนี้ก็เอื้ออาทรบางแก้วอะ ก็จะเข้าออกได้ทางเดียวเนาะ จะมีกำแพงนะคะ กำแพงล้อมล้อมรอบหมู่บ้านนะ เข้าออกได้ทางเดียว แต่เวลาน้ำทะเลมันขึ้น มันจะขึ้นมาตามท่อระบายน้ำ แต่เวลาลงก็ลงตามท่อระบายน้ำ ปุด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 เลย <chuckles> มากับเขาเหรอเนี่ย น้องใหม่ น้องใหม่ อ้าว เอ้ย ไม่กล้าออก ไม่กล้าออกอะสิ
ว่าไงนะ
หมา
มาเดินไป
<chuckles> ทำอะไรจ๊ะป้า
ข้าวกินเนี่ย
อ๋อ ข้าวเช้า ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ว่างๆก็เลยกินซะเลย
<laughs>
แกงมะระ
จ้า อร่อยเลยแหละ
วันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอ
อ๋อ วันนี้ไม่ได้ หนูขายของแล้วจ้ะ
ไปขายที่คลองเทียนน่ะเหรอ
จ้ะ
น้ำเยอะ
วันนี้หยุดค่ะ ไม่ได้ขาย วันนี้หยุด <laughs>
วัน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 เสาร์
อ่า วันนี้วันเสาร์ แต่มันก็ดีนะ บ้านมันยกสูงหน่อย น้ำมันไม่ขึ้นนะ น้ำมันไม่ได้เข้า
เราไม่มีรถไม่เป็นไร
จ้ะ
เราไม่มีรถใหญ่
อ่า รถก็จอดแช่น้ำประมาณนี้เลย สงสารรถ
วันนี้เยอะพรุ่งนี้เยอะกว่า
เออ
ยังมีน้ำนี่อีกน้ำเดียวก็ไม่มีแล้ว
เออ ปกติจะหมดแล้วนะ ถ้ามีนาเนี่ย
จะมีช่วงกลางคืน
เออ
เย็น
แต่ปีนี้มันมาเยอะ มานานด้วย
ให้ระวังนะเนี่ยระวังฝนระวังลมเนี่ย
เดี๋ยวเขาว่าวันเนี้ยจะมีพายุอ่ะจ้ะ กรมอุตุบอก
เห็นเห็นไอ้นี่เอาบอกนะ
ใช่
มีฟ้าผ่าด้วยนะ
ใช่
จะลมด้วย
มีพายุวันเนี้ย แต่มันไม่ได้เข้าถึงบ้าน ในตัวบ้าน
ไม่รู้ไหน มันมีแก่
ก็ไม่น่าจะเกินเที่ยงเนาะ
ฮะ
น้ำลงเนาะ
ตรงนี้เดี๋ยวก็ลงฮะ
เดี๋ยวก็ลงแล้ว <chuckles>
ขึ้นจะมืดเนี่ย
จ้ะ แต่ดีแต่มันไม่ได้ขังท่วมขังไง เออ ไม่ได้ท่วมขัง น้องใหม่เนี่ยน้องใหม่
ขึ้นมานะ
<laughs>
ยัง
เออ <chuckles> ไปแล้วจ้ะป้า ทุกซอยเลย